สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืน สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคสายด่วน 1166 ผู้บริโภคต้องรักษาสิทธิผู้ประกอบการธุรกิจต้องมีคุณธรรม ไลท์เฮิร์บอาหารเสริมจากธรรมชาติปรับความสมดุลในร่างกาย สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคลายทุกข์ประชาชนค่ะพบกับน้องพิมพิมพารัตน์ค่ะ
ครับผมณัฐพงษ์พลสมครับ
ค่ะวันนี้ก็อยู่กันสองคน
ครับ
นะคะอาจารย์เนื่องจากว่าอาจารย์โสพลเพชรสว่างนะคะให้ท่านพัก เสียงหาย
ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับ
ท่านไม่สบายแล้วก็เสียงหายอยู่แต่ว่านะคะทางนี้ทั้งนั้นก็ท่านบอกว่าก็อยากคุยกับแฟนรายการ
ครับ ครับ
นะคะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่โฟนอินกลับไปหาอาจารย์โสพลหน่อยละกันว่าท่านสะดวกที่จะรับสายอยู่หรือเปล่านะคะระหว่างนี้นะที่เราคุยกันมา2-3 วันนี้นะคะอย่างที่คุยกับอาจารย์เนี่ยเรื่องนิรโทษกรรม
ครับ
นะคะก็เป็นเรื่องเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่ นะคะเท่าที่ดูนะเป็นเรื่องใหญ่ที่หลายๆคนเนี่ยจับตามองอยู่
เป็นเรื่องใหญ่เป็น ครับ
นะคะแต่ทางเราเองเนี่ยนะด้วยทางนี้ทั้งนั้นนะในความคิดเห็นส่วนตัวเอาของทนายก่อนละกัน นะมองยังไง
มองยังไงครับ
ในมุมมองที่แบบนะที่เขาออกมาเดินขบวนกันบ้างแหละหรือว่าการที่ร่างกฎหมายพรบนิรโทษกรรมเนี่ย
ครับ
ในมุมมองคิดเห็นยังไงเอาเป็นความคิดเห็นส่วนตัว
มันก็เป็นปกติของผู้ที่ไม่เห็นด้วยครับ ที่จะต้องออกมาเดินขบวนนะครับ
ค่ะ ค่ะคือมันเป็นสิทธิและเสรีภาพ
ครับ
ใช่ไหมคะโอเคมันมีฝ่ายหนึ่งที่เห็นด้วยอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่เห็นด้วย
ครับ
ก็สามารถที่จะออกมาแย้งเหมือนกับโต้แย้งกันได้
ออกมาแสดงความคิดเห็นอะไรได้ครับ
นะคะโดยการเดินขบวนหรือว่าการที่ออกมาม็อบแบบนี้นะคะมันก็เรียกว่าเขาก็มีม็อบตอนแรกเขาก็อยู่ในจุดต่างๆเสร็จแล้วล่าสุดนะคะเมื่อวันที่4 นะก็มีการเขาเรียกว่าอะไรนะเป่านกหวีดนะคะแล้วก็เดินชุมนุมนะคะอย่างที่เป็นข่าวที่เราทราบล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้นะคะตอนประมาณสัก
ครับ ครับ
11:30 นเนาะ
ครับ
นะคะทางผู้สื่อข่าวก็บอกว่าท่านนายกนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะคะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้สั่งให้เจ้าที่เนี่ยเตรียมแท่นแถลงข่าวหลังจาก การประชุมคณะรัฐมนตรี สิ้นสุดลง
ครับ
นะคะหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะได้ฟังเสียง
ได้ทราบกันแล้วครับ
ท่านนายก ได้ทราบไปแล้วซึ่งก็มีการถ่ายทอดนะผ่านทางช่อง 9 กับช่อง 11 นะคะ
ครับ
ต่อมาช่วงเที่ยงเนี่ยนะคะก็ได้มีการ แถลงข่าวในเนื้อข่าวเนี่ยระบุบอกว่าการนิรโทษกรรมเนี่ยเป็นแนวทางหนึ่งที่จะช่วยลดความขัดแย้ง โดยไม่ลืมบทเรียนในอดีตเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์นะคะเลวร้ายขึ้นอีกซึ่งตอนนี้พรบนิรโทษกรรมเนี่ยก็กำลังถูกบิดเบือน ยืนยันว่าไม่ใช่กฎหมายทางกฎหมายการเงิน และเป็นไปตามกระบวนการรัฐสภาดิฉันขอยืนยันว่ารัฐบาลจะทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติจะไม่ใช้เสียงข้างมากทำร้ายเสียงข้างน้อย ดังนั้นอย่าเอาความขัดแย้งส่วนตน มาทำให้ประโยชน์ส่วนรวมเสียหาย ดิฉันไม่อยากเห็นการนำกฎหมายนิรโทษกรรมมาเป็นประเด็นทางการเมืองนะคะนี่คือบทความที่ท่านนายกเนี่ยได้แถลงข่าวออกไป
ครับ ครับ
นะคะคราวนี้ว่า สิ่งหนึ่งที่จะต้องดูนะคะว่าการยอมรับนะคะของประชาชนเนี่ยอยู่ระดับไหนทำไมจริงๆมามองอย่างนี้ท่านทนายณัฐ
ครับ
ว่าเอ๊ะในเมื่อถ้า นโยบายหรือว่าการที่ออกพรบนิรโทษกรรมเนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่ว่าอีกมุมหนึ่งของฝ่ายค้านเองที่มองต่าง นะที่มองต่างเนี่ยก็ออกมาแสดง ความคิดเห็นว่ามันไม่ดี มันไม่ใช่มันไม่น่ายอมรับ
ครับ
จริงๆแล้วมันอยู่ที่ประเด็นลึกๆอะไรอ่ะเคยวิเคราะห์ไหม
ก็จริงๆแล้วก็เกี่ยวกับท่านพันตำรวจโท ทักษิณชินวัตรนะครับที่เป็นผู้
คือมองประเด็นหลายๆคนมองคือมองไปที่ว่า
เป็น ประเด็นหลักนะครับ
พรบนี้ออกมาเพื่อช่วยนะท่านอดีตนายกทักษิณเพียงท่านเดียว
ครับ ครับ
แต่จริงๆแล้วการออกพรบนิรโทษกรรมเนี่ยมันได้ประโยชน์ไปถึงใครบ้างใครบ้างที่ได้ประโยชน์จากการออก
ก็ทุกคนที่เป็นคดีเกี่ยวกับที่เป็นการชุมนุมทางการเมืองครับที่เป็นการแสดงออกทางการเมืองก็ได้รับการนิรโทษกรรมหมดครับ
กฎหมาย นั่นหมายความว่าจะต้องตกอยู่ในคดีทางการเมืองเท่านั้น
ครับ
คดีอื่นๆเกี่ยวข้องไหม
คดีอื่น
บังเอิญเกิดก่อเหตุในขณะที่การเมืองร้อนระอุมีการไปฉกชิงวิ่งราวไปขโมยไปฆ่าคนในจังหวะเดียวกันแล้วอ้างได้ไหมว่าก็เนี่ยอยู่ในช่วงชุมนุมเหมือนกัน
ครับแต่ว่า
เราจะต้องยกความผิดอย่างนั้นหรือเปล่า
ถ้าไม่เป็นคดีเกี่ยวกับการเมืองก็ไม่ได้รับการนิรโทษกรรมครับเฉพาะที่เกี่ยวกับการเมือง
คือกำลังมองว่าจะมองได้ไงว่าตรวจสอบกันอย่างไรว่ามันเกี่ยวกับการเมืองจริง
ก็เขาก็จะ มีหลักการพิจารณาว่าเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเป็นคดีที่กระทำ
ค่ะ
เมื่อมีการชุมนุมทางการเมืองแล้วกระทำความผิดอะไรพวกนี้ครับ
คือกำลังมองอย่างนี้ไงเวลาที่มันชุลมุนเวลาที่มันเกิดเหตุ
ครับ
ถามว่าเอามันก็เกิดเหตุในระหว่างที่มีคดีการเมืองอ่ะ
ครับ
มีการพูดง่ายมีการเผานะมีการที่แบบว่าลุกลามมีการที่
ก็
ทำให้คนอื่นเสียชีวิต
ต้องดูว่ามันมีมูลเหตุมีต้นเหตุมาจากความรุนแรงทางการเมืองหรือเปล่าครับ
ค่ะบันดาลโทสะทะเลาะกันคุยเรื่องการเมืองกันแล้วไม่ลงตัวคุยกันไม่รู้เรื่อง
ครับ
หมั่นไส้ตบหัวปรากฏว่าตบแรงไปหน่อยหัวไปฟาดพื้นตายอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการชุลมุนทางการเมือง
ครับ ครับ
อย่างนั้นหรือเปล่านะคะรู้สึกว่าสายอาจารย์โสพลเข้ามาแล้วใช่ไหมคะไปรับสายแล้วพูดคุยกับท่านดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีน้องพิมพ์แล้วก็ทนายณัฐพงษ์นะ
ครับ
ค่ะ
เสียงมีนิดหน่อยแต่ก็ไม่ค่อยสบาย
ค่ะอาจารย์
แต่การเมืองขณะนี้ต้องยอมรับว่าคนมามาก
ค่ะ ค่ะ
มีนักคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยต่างๆออกมาด้วย
ค่ะมีทั้ง
ทีนี้ต้นเหตุมันจะไม่อยู่ที่ ข้อ2ที่กำหนดว่า
ค่ะ
คณะ เอาพูดง่ายๆตรงหลักก็คือหลังจากรัฐประหารไปแล้วรัฐบาลท่านทักษิณเนี่ยโดน ปฏิวัติไปแล้ว
ค่ะ
แล้ว คณะปฏิวัติคปค.เขาก็ตั้ง เขาเรียกว่าคตส.ขึ้นมาชุดหนึ่ง
ค่ะ
มาตรวจสอบ ความผิดต่างๆแล้วก็ ซึ่งความจริงมันมีสตง.หรือมีปปช.ตรวจสอบอยู่แล้ว
ค่ะ
เขาก็ตั้งขึ้นมาตรงนี้ที่เป็นที่กังขากันว่า
ครับ
มีธงหรือเปล่าต้องการจะมาฟันธงท่านทักษิณหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็ เอาคนที่ไม่ถูกกันมาเป็นกรรมการ
ค่ะ
ซึ่งรัฐพงศ์จะเห็นว่าถ้าเป็นพนักงานสอบสวน หรือศาลแม้กระทั่งว่าข้าราชการถูกสอบสวนวินัยนี่ เขาก็จะไม่เอากรรมการที่ มีเรื่องโกรธเคืองกันหรือเครียดแค้นแข่งกันมาเป็นกรรมการใช่ไหมนะ
ครับ
เราก็สามารถที่จะร้องคัดค้านพนักงานสอบสวนให้เปลี่ยนได้
ครับ
ร้องผู้ปรึกษาที่เป็นองค์คณะได้คนที่ไม่ถูกกัน นี่คือปัญหาที่ทางฝ่ายท่านทักษิณกับพรรคพวกบอกว่าอย่างนี้มันไม่ถูกต้องมันไม่เป็นธรรม เอาคนตั้งธงมาเลยที่จะมาดำเนินการ สองอันหนึ่งก็น่าคิดว่า <coughs> ก็ไม่ดำเนินคดีอาญาตามปกติเหมือนศาลยุติธรรม ศาลยุติธรรมมีศาลชั้นต้นอุทธรณ์ฎีกา อันนี้ขึ้นศาลคดีอาญาแผนกผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตัดสินทีเดียวจบเลย แล้วคล้ายๆว่า คือการสู้คดีเนี่ยไม่เต็มที่ ไม่ให้ความเป็นธรรม ซึ่งตามหลักแล้วเนี่ยตามรัฐธรรมนูญก็ดีหรือความยุติธรรมทั่วไปก็ดี การต่อสู้คดีนั้นผู้ถูกกล่าวหาคือผู้ต้องหา หรือจำเลยต้องได้รับผิดเต็มที่ตามรัฐธรรมนูญใช่ไหมทนายณัฐพงศ์
ครับ
อันนี้เราจะเห็นว่านี่คือข้อกังขาที่เกิดขึ้น สองที่คนมาเยอะนี่ผมก็มานั่งคิดเอ๊ะคนมาเยอะเพราะอะไรอ๋อไปดูเขากล่าวหา จะฟังกัน หนึ่งเขาบอกว่าเป็นการทำลายระบบนิติรัฐ คือศาล ตัดสินไปแล้วจะให้ยกเว้นความผิด สองคดี ที่นี่เป็นการล้มอำนาจพระมหากษัตริย์ เพราะว่าศาลได้ถือตัวแทนเป็นตัวแทนของพระมหากษัตริย์ เขาจะยกเรื่องนี้ขึ้นมาอ้าง ทำให้คนฟังดู ถ้าจะเกี่ยวกับทำลายอำนาจศาล หรือเรื่องของ ล้มอำนาจของสถาบัน นะครับคนก็ยอมไม่ได้เราฟังดูก็อย่างนี้ไม่ถูกต้องก็ต้องไป นะครับเขาได้กล่าวหาเรื่องนี้สองเป็นการ กระทำที่นิรโทษกรรมเรื่องของการทุจริต บางคดีนี่เป็นการทุจริตเพราะงั้นประเด็นเหล่านี้แหละที่ถกเถียงกันมา ก็ทำให้คนสนใจมามากก็ต้องยอมรับว่า ในกรุงเทพเนี่ยประชาธิปัตย์ก็มีพรรคพวกมากสกสสแล้วก็คนที่มองดูเอ๊ะมันจะไปล้มล้างจริงมันจะล้มล้างการ พิพากษานี่มันก็ไม่เข้าท่า นะครับและเป็นเรื่องทุจริต
ค่ะ
ไม่ใช่คดีอาญา ซึ่งโดย มาตรา 3นั้นเป็นเรื่องของความผิดทางอาญา ไม่ใช่ทางแพ่ง
ค่ะ
แล้วโดยเฉพาะเขาจะอ้างว่านี่ทรัพย์สินที่ยึดไปแล้ว 46,000 ล้านของทักษิณจะต้องคืนให้ถ้ากฎหมายฉบับนี้ผ่าน
ค่ะ
นี่ก็เลยเกิดปัญหาที่การจูงใจให้คนมาฟังเนี่ยลักษณะการพูดนี่เหมือนทนายอ่ะ น้องพิมพ์อยู่ฝ่ายโจทก์ก็พยายามเอาพยานมาสืบให้เห็นว่าฝ่ายจำเลยมีผิด
ค่ะ
รัฐพงศ์เป็นฝ่ายจำเลยก็พยายามจะเอาเหตุผลมาอ้างเพื่อเห็นว่าฝ่ายโจทก์นี่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
เพื่อจะชนะคดีกัน การปราศัยก็เหมือนกันนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น ถามว่าคดีที่เคยตัดสินไปแล้วนี่ มีการนิรโทษกรรมไหมมี แล้วก็เป็นเรื่องของศาลตัดสินไปแล้วเช่นคดีกบฏบวรเดช พญาธงสุรเดชแล้วก็กบฏสิบเอกมหามัด ตัดสินประหารชีวิตก็มีนะน้องบิน
ค่ะ
จำคุกก็มี แล้วก็ท่านควงอภัยวงศ์เนี่ยเป็นคน ออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมให้เพราะฉะนั้นการที่จะอ้างว่าจะไปล้ม ทำให้ทำลายระบบนิติรัฐเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว จริงอยู่ศาลนั้นเป็นตัวแทนในพระบรมไทยแต่เขาก็ทำมาอย่างนี้เพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง
ค่ะ
ความขัดแย้งหรือความที่ไทยมันปรองดองกันเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เลย แต่คนที่พูดก็พยายามจะโยงไปถึงเนี่ย ทำลายชาติ ทำลายระบบนิติรัฐนิติธรรม ทำลายระบบสถาบันพระมหากษัตริย์จะพูดจูงตัวนี้ตลอดเวลา อย่างไรก็ตามผมเรียนว่า นี่คือปัญหาบ้านเมืองที่จะเกิดขึ้น ขณะนี้ทราบว่าทางพรรคเพื่อไทยเขาก็จะจัดเปิดประชุมและ
ค่ะ
ก้าวข้ามความขัดแย้ง คืนความยุติธรรม เห็นบอกว่าที่วันที่8เวลา 16 นาฬิกาวันศุกร์ที่ 8 นี้ที่สนาม ก็เรียกว่าสนามเทพหัสดิน
ค่ะ
ใช่สนามสุพรรณาสายไหมณัฐพงศ์
ครับ สนามฟุตบอลครับ
สนามเทพหัสดินปทุมวันก็น่าจะเป็นสนามสุพรรณาสายไหม น้องพิมพ์
ใช่ไหมคะ
สนาม เทพหัสดินเหรอครับ
ครับครับ
สนามเทพอยู่ติดกันครับ
อยู่ติดกันเนี่ย
ครับผม
วันศุกร์ที่ 8 นี่แหละเวลา 16 นาฬิกาเริ่ม นะครับนี่ก็
16 นาฬิกาค่ะ
ลองฟังทางนี้ชี้แจงบ้างเป็นอย่างไร
ค่ะ
ครับ
แต่สิ่งที่เบื้องหลังนี่ผมกลัวอย่างนี้
ค่ะอาจารย์
กลัวอย่างเดียวว่าที่มีการประท้วงกันมากเนี่ยเอาละนี่ก็เป็นกรรมอันหนึ่งละแต่เบื้องหลังคือต้องการจะล้มรัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์อันนี้พูดมาตลอด
ค่ะ
ครับ
เวทีของ คนที่จะมองชี้เมืองก็บอกไม่เอาแล้วรัฐบาลต้องออกไปออกไป นะครับ
ค่ะ
ส่วนของประชาธิปัตย์นี่ก็บอกว่าต้องลบต้องยกเลิกพรบนิรโทษกรรม
ค่ะ
ขณะนี้เมื่อวานดูข่าวท่านประธานวุฒิ ก็เป็นการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของทางวุฒินะ ท่านก็บอกจะคว่ำไม่ยอมรับหลักไม่ยอมรับวาระหนึ่ง เมื่อวุฒิไปรับวาระหนึ่งนี้ผลเป็นยังไงครับ ผลก็คือว่าต้องส่งมาให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณา ซึ่งสภาผู้แทนราษฎรจะพิจารณาได้ต้องใช้เวลา180 วัน
180 วันค่ะ
หรือ 6 เดือน
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกฎหมายการเงินนะหยิบได้เลย
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่กฎหมายการเงิน เพราะฉะนั้นที่จะบอกจะคืนทรัพย์สินให้ทักษิณนี่ 46,000 60,000 ล้านนี่มันไม่ใช่ กฎหมายการเงินมันจะมีแต่คดีอาญาที่มีความผิดอยู่ที่ว่ากันไปที่เถียงกันอยู่เรื่องรัชดาภิเษกอย่างนี้หรือเรื่องอื่นที่มีอยู่
อาจารย์คะ
ซึ่งคดีก็ยังไม่ยุตินะครับทีนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะ
ค่ะ
พูดเพื่อทำความเข้าใจว่าผมเป็นห่วง ถ้าเสื้อแดง เพื่อไทยขึ้นที่สนามเทพหัสดินในตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเกิด วุ่นวายขึ้นก็จะทำให้ทหารนี่ นำกลับไปยึดอำนาจรัฐประหารอีกเหมือนครั้งก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ หรือจะมีมาตรการอื่นเราก็ไม่รู้เพราะว่าถ้า ต้องการให้ล้มรัฐบาลนี่ ตามระบอบประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญแล้ว มันเป็นเรื่องที่ยาก
ค่ะอาจารย์
หนึ่งยกเว้นอภิปรายไม่ไว้วางใจ เสียงฝ่ายค้านก็แพ้ สอง จะเป็นการให้บีบบังคับเป็นนายกยุบสภา
ค่ะ
นายกจะยุบไหม
ค่ะ
ถ้าไม่ยุบจะเป็นอย่างไร นะครับทีนี้ก็กราบเรียนหรือก็จะมีวิธีอื่น ถ้ามีการเหตุการณ์วุ่นวายที่เคยเหตุการณ์ณัฐพงษ์ทรงจำได้น้องพิมพ์จำได้ว่า
ครับ
14 ตุลา 16 จอมพลประภาสจอมพลถนอมลาออกก็เพราะว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั้น ได้เรียกไป แล้วทั้งสองคนก็ทูลกราบบังคมทูลขอลาออกจากตำแหน่ง นี่ครั้งหนึ่งสองสุจินดาคามประยูรกับ พลตรีจำลองศรีเมืองพฤษภาทมิฬมันจะทะเลาะกันยิงกันฆ่ากัน ลงท่านก็ระงับทุกข์โดยการเรียกไปพบถึงสองคนเอาสุจินดาคามประยูรลาออก นั่นจะเป็นอีกครั้งหนึ่ง ก็มีเรื่องตั้งอนันตยาสุมาเป็นนายกชั่วคราว แล้วก็มีเรื่องตั้ง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรผมว่าก็ต้องคอยดูอยู่แต่อยากจะให้ผู้ชมฟังว่าหนึ่ง
ต้องติดตาม ค่ะ
การกล่าวหาของอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเนี่ยต้องฟังไว้มันจะเป็นจริงไหม
ค่ะ
จะคืนเงินให้แก่ทรัพย์สินนะมันไม่ใช่ นะครับ
ครับ
สอง
ค่ะ
จะลบ <coughs> ทำให้ทำลายอำนาจศาลนั้นก็ไม่ใช่เพราะนั่นคือทำมาแล้ว ก็เป็นการตัดสินแล้วก็
ค่ะ
อภัยกันในเรื่องของคดีอาญาไม่ใช่คดีแพ่ง
ค่ะอาจารย์
และจะล้มอำนาจสถาบันพระมหากษัตริย์ก็ไม่ใช่ครับทีนี้ก็ฝากไว้ท่านผู้ชมทั้งหลายคอยฟังคอยชี้แจงด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
วันนี้ขออนุญาตตอนนี้นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ต้องตามกันต่อไปนะในเรื่องของการเมืองว่าจะเป็นอย่างไรนะคะที่สำคัญสัปดาห์หน้าอาจารย์มาก็ต้องมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะคะให้อาจารย์มาเล่าให้ฟังดีกว่าช่วงนี้เราจะพักเบรกกันสักครู่นะคะปิดท้ายไว้ด้วยผลิตภัณฑ์ไลท์เฮิร์บอาหารเสริมจากธรรมชาติปรับความสมดุลในร่างกายพักกันสักครู่ค่ะ
ครับ ครับ